สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผาน3ตาช้างนะครับ ตัวนี้เป็นผาน3นะครับใบ26 นิ้วครับ ใบเต็มนะครับ ผานเพิ่งใช้งานมานะครับเพิ่งใช้งานมา ครับเป็นตัวนี้นะครับ ผาน3ใส่รถรุ่น M นะครับ60 70นะครับ8595นะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับของคูโบต้าหรือรถไถฟอร์ดนะครับใส่ได้หมดเลย ครับฟิสกิแชมป์จอห์นเดียนะครับ สีด้านหลังของใบยังไม่ลอกเลยนะครับ สีด้านหลังของใบยังไม่ลอกเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนใบใหม่มานะครับใช้งานไม่เยอะนะครับเปลี่ยนใบมา ครับตัวนี้นะครับเปิดราคาที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับสภาพสวยนะครับ สภาพถือว่าสวยเลยครับไม่มีออกไม่มีดามนะครับสำหรับผานตัวนี้นะครับ สภาพแจ่มๆสวยๆนะครับใบเพิ่งใช้งานมาครับเงาๆอยู่เลย เงาๆครับ ใบใหม่ทุกใบนะครับใช้งานมาไม่ถึง10 ไร่นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับใบผานตัวนี้ ราคา 35,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับสำหรับผานตาช้างตัวนี้ สำหรับคนที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ